ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport ครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นรายงานผลบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะว่าเราจะเริ่มทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะเพราะว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยในปีที่แล้วเนี่ยผมอัปเดตผลบอลตั้งแต่เริ่มแมตช์นะแต่ผมคิดว่ารูปการแข่งยูฟ่าแบบรูปแบบใหม่เนี่ยมันทำให้ผมทำไม่ได้นะว่ามันแข่งเยอะมากแล้วมันแข่งถี่มากครับคือผมไม่สามารถทำพรีเมียร์ลีกกับรวมกันได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆนะเพราะว่ามันเยอะมากๆครับผมทำไม่ทันนะผมก็เลยจะมาเริ่มกันใน EP นี้ครับ EP ที่แข่งรอบที่จะเข้ารอบ 16 ทีมเสร็จและรอบแบ่งกลุ่มแข่งเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ยผมก็จะมารายงานผลบอลให้ทุกคนได้ดูกันก็คือทีมที่จะได้เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยรายงานผลบอลว่ามีคู่ไหนเป็นอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะพยายามสรุปให้มันครบเครื่องนะแต่ว่าก็ครบเครื่องยากอยู่เพราะว่ามันค่อนข้างจะแข่งกันละเอียดอยู่เหมือนกันนะครับแมตช์แรกครับที่เพิ่งแข่งขันกันไปเนี่ยในยูศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีทั้งแมตช์1กับแมตช์ที่2นะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าน่าสนใจกันทุกคู่ครับก็คือมันเป็นคู่ที่เดือดมากแล้วก็มีคู่พลิกแพงคู่พลิกโผเยอะมากๆนะคู่พลิกแพงที่ผมจะนำเสนอเนี่ยก็ผมกำลังหาอยู่ก็คือคู่นี้ครับคู่ที่เรียกได้ว่านี่สู้กันดุเดือดมากๆนะดุเดือดมากๆแล้วก็น่าสนใจครับว่ามีทีมไหนที่จะผ่านเข้ารอบมาบ้างนะคือใส่กันเต็มใส่กันสนุกสุดมันก็จะมารายงานผลบอลในแมตช์นัดที่2นะมันนัดแรกผมจะไม่รายงานเพราะว่ามันนานแล้วก็จะรวมนัดที่2เลยครับเพราะว่ามันจะมีผลสกอร์รวมบอกไปอยู่นะใน Google ที่ผม search ไปนะครับในช่องทางของ Google นะเรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับคู่แรกของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดที่2นะก็จะเป็นคู่ระหว่างมิลานกับเฟยนูร์ดครับนี้มิลานกับเฟยนูร์ดเนี่ยก็ทั้ง2ทีมโดนใบแดงครับแล้วก็เสมอไป 1-1 ในนัดที่2นะแล้วก็สกอร์รวมเป็นเฟยนูร์ดเนี่ยชนะมิลาน 2-1 ครับสกอร์รวมทำให้เฟยนูร์ดเข้ารอบครับทางฝั่งเบนฟิก้ากับโมนาโกคู่นี้สูสีคู่คี่กันมากแต่เบนฟิก้าเนี่ยเหนือกว่านะเสมอนัดที่2เนี่ยเสมอกัน 3-3 แต่ว่าสกอร์รวมเนี่ยเบนฟิก้ามีสกอร์ 4-3 ทำให้เบนฟิก้าเข้ารอบไปได้ครับแล้วก็คู่ต่อไปครับคลับบรูซกับอตาลันต้านะอตาลันต้าเจอใบแดงด้วยนะแต่ว่าสกอร์รวมเนี่ยคลับบรูซเนี่ยสามารถชนะอตาลันต้าเนี่ยสกอร์รวม 5-2 นะแล้วก็คลับบรูซชนะในแมตช์ที่2นะคลับบรูซชนะอตาลันต้าเนี่ย 3-1 สกอร์รวมคลับบรูซชนะอตาลันต้าเนี่ย 5-2 ครับแล้วก็คู่ต่อไปครับบาเยิร์นกับเซลติกครับบาเยิร์นนี่สู้กับเซลติกเนี่ยไม่ใช่อะไรที่จะผ่านง่ายๆนะสำหรับคู่นี้นะบาเยิร์นกับเซลติกเนี่ยเสมอไป 1-1 ครับแล้วก็สกอร์รวมทั้งหมดเนี่ยบาเยิร์นเนี่ยนำอยู่ 3-2 แล้วทำให้บาเยิร์นเนี่ยเข้ารอบไปได้ครับแล้วก็มาดูกันครับอีกคู่ถัดไปครับคู่ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นดอร์ทมุนด์กับสปอร์ติ้งลิสบอนนะดอร์ทมุนด์ก็สามารถชนะสปอร์ติ้งลิสบอนสกอร์รวม 3-0 แล้วก็ ผลบอลนัดที่2ทั้ง2ทีมเสมอกัน 0-0 ครับสปอร์ติ้งกับดอร์ทมุนด์เสมอกัน 0-0 คู่ต่อไปครับเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้เรอัลมาดริดกับแมนซิตี้เนี่ยผมคิดได้อย่างเดียวคือไม่น่าเชื่อว่าสกอร์นี้จะเกิดขึ้นเพราะว่านัดแรกเนี่ยที่เข้าไปแข่งมาเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยมียิงนำเรอัลมาดริด 2-0 เลยครับแต่ว่านาทีหลังๆนะช่วงนี้70 นาทีหรือ 80 นาทีเนี่ยเรอัลมาดริดพลิกแซงนำแมนซิตี้ไปได้นะเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็สนุกสุดมันมากๆครับสำหรับสกอร์รวมที่ไม่เกิดขึ้นนะก็คือ เรอัลมาดริดในนัดแรกเนี่ยสามารถชนะทางฝั่งแมนซิตี้ไปได้นะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่านี่สุดยอดครับเรอัลมาดริดแซงชนะแมนซิตี้ในนัดแรกเนี่ยประมาณ 3-2 ครับสกอร์ 3-2 นะครับสำหรับทีมเรอัลมาดริดที่สู้เรียกได้ว่าสูสีคู่คี่แล้วก็สามารถยิงแซงแมนซิตี้ไปได้ในนัดแรกก็มาถล่มแมนซิตี้ในบ้าน 3-1 ครับเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าสกอร์รวมเนี่ยเรียกได้ว่าเละเทะครับคือ 6-3 ครับเรอัลมาดริดถล่มแมนซิตี้ด้วยสกอร์ 6-3 ทางฝั่งเปแอสเชกับแบรนด์นะครับเปแอสเชกับแบรนด์ก็เปแอสเชก็สามารถถล่มแบรนด์ไปได้ 7-0 สกอร์รวม 10-0 ครับแหมเรียกได้ว่าถล่มยับเยินครับคือเรียกได้ว่าฟอร์มเปแอสเชเนี่ยกลับมาแล้วนะคือเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆครับแล้วก็คู่ถัดไปเนี่ยก็จะเป็น PSV ครับกับยูเวนตุสนี่คู่นี้ก็พลิกอีกแล้วครับคู่นี้เนี่ยผลบอลนัดที่2เนี่ย PSV เนี่ยชนะยูเวนตุสเนี่ย 3-1 ครับแล้วก็สกอร์รวมของคู่นี้เนี่ย PSV มีสกอร์ 4-3 ครับยูเวนตุสมี 3 ครับ PSV มี 4 สกอร์รวมทั้งหมดคือ 4-3 ทำให้ PSV เนี่ยสามารถเข้ารอบไปได้ครับเป็นอะไรที่เรียกว่ารอบ 16 ทีมเนี่ยเป็นอะไรที่เดือดมากๆนะสำหรับผลบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันนี้นะนี่คือสรุปผลบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะสำหรับนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รวบเคลื่อนอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับแล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับสามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิปแล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ยเว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะจากแอป Lazada นะ